アークス各員に通達。エアリオリージョンに出現したドールズに対し撃退作戦を開始します。
Pettas Vera
アークス 各員は任務への参加をお願いします。
Start Quest ปึ๊บ <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กันใน Phantasy Star Online สอง New Genesis นั่นเองนะครับ คลิปนี้มาตีอ่า Urgent Quest นะครับ ก็วาร์ปเข้าไปตรงนี้เนาะ สำหรับใครที่มีเพื่อนเนี่ยก็สามารถอ่าตั้งตี้กันเข้ามาได้ตามปกตินะครับ ปาร์ตี้เกมนี้เนี่ยน่าจะสูงสุดที่ สี่ คนมั้ง อันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์นะครับ ไม่ไม่เคยปาร์ตี้สูงสุดสักทีนะครับ เต็มที่ก็อยู่กันแบบ สองสาม คน แต่ในนี้มันจะเต็มที่ แปด นะครับ ก็คืออ่าเป็น raid boss แปด คนนั่นเองเนาะ เข้ามาก็จะอยู่ในช่วงของการเตรียมการก่อนนะครับเนี่ยให้เราวิ่งไล่เก็บยงเก็บยาได้ครับ ถ้าไม่เต็ม
開始します。アークス各員は任務への参加をお願いします。
ณวันที่ทำคลิปเนี่ยก็จะมี สอง ตัวนะครับสำหรับตัวของ Boss Agent Quest จะเป็นมังกรเนาะมังกรจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Pettas Vera คือถ้าเป็นมังกรเนี่ยมันจะเป็น สาม phase นะครับ ก็คือจะต้องวิ่งไล่ตีมอนก่อน วิ่งไล่ตีมอนไปสักเปิดจุดตามจุดไปเรื่อยๆนะครับเออถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะสาม phase นะ จะมีเป็น mini boss ให้สู้ก่อนที่จะได้สู้กับมังกรนะครับปึ๊บส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะใส่กันเลยนะครับ อย่างที่เห็นอ่า Pettas Vera นี่คือก็เปิดมาก็ใส่กันเลยปึ๊บมีคน mark แดงขาให้เอาหน่อยปึ๊บเคาน์เตอร์ไปทีนึง <coughs> เปิดดึงอาโกก่อนนะเผื่อ บอสจะเล็งเราเป็นพิเศษหน่อย เฮ้ย ไม่ทันอืมสตันฮึบเอาเขาต้องเล็งขาต่อเหรอ <laughs> เวลามาตีพวก raid boss หรืออะไรแบบนี้นะครับ พยายามไล่ตีตาม mark แดง mark ม่วงเนาะสำหรับสายอ่าสาย ranger กับ gunner เนี่ยเขาจะทำ mark ให้เรานะครับ เหมือนจะเป็นของของ ranger เนาะปึ๊บเขาจะทำ mark ให้เรานะครับ แล้วคือเราจะตีได้แรงขึ้นนั่นเองก็พยายามตีใส่ mark ม่วง mark แดงไว้ครับ ถ้ามี mark อย่างนี้ เมื่อกี้นี้เขาไม่ย้ายจุดนะครับ คือโฟกัสตีขาเลยโฟกัสตีขาก็ว่ากันไปปึ๊บเฮ้ยหลบปุ๊บไม่ได้ยิงเราโอเคก็จะเหมือนบอสทั่วไปนะครับบอสก็จะเพ่งเล็งคนที่ทำ damage ได้เยอะใส่บอสนะครับก็เขาตัวนั้นคนนั้นคือจะโดนบอส aggro ได้เยอะกว่าคนอื่นอันนี้เราเรารู้แล้วว่า mark จะอยู่ตรงนี้ตีไป <laughs> อึ๊บ สำหรับการ stun เกมนี้เผื่อใครยังไม่รู้เนาะก็คืออย่างตอนนี้มีขาสองข้างนะครับถ้าอยากให้บอส stun เนี่ยก็คือโฟกัสที่ขาข้างเดียวนะครับเหมือนจะมันจะมีแบ่งเป็นเกจที่แบบ ทำ stun ได้ของทั้งสองข้างอยู่นะครับก็คือถ้าเราตีสลับไปสลับมาเนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องของการให้ stun ได้ง่ายเนาะก็ย้ำที่ข้างเดียวไปครับยาวๆ <coughs> อืม ปึ๊บ เฉือนไปทีปุ๊บ สวย โอ้โหโดนอันนี้ปุ๊บ เกตเบรก ปื๊ดเสียดายผมเก็บเกตอันติได้ไม่เต็มนะครับไม่งั้นนี่น่าจะอัดได้แบบเต็มที่กว่านี้ เราใช้ Photon Blast ไม่ได้ ขับโดนอยู่ไหมโดนอยู่ เปลี่ยนร่างแล้วปุ๊บ เจ้าตัวนี้เวลาเป็น Rage Mode หรือว่าร่างโกรธร่างสีแดงเนี่ยจะลำบากสำหรับตัวตีใกล้อย่างผมค่อนข้างมากนะ จริงๆก็คือเอาเป็น subclass ที่เป็นปืนมาไล่สอยช่วยกันยิงทำ damage ก็ได้นะครับ <laughs> แต่แบบผมเล่นพวกสายปืนไม่ค่อยถนัดนะครับอันนี้จะไม่ได้หัดเล่น ก็หลบเอาครับ เขามีที่ให้เราบินเพื่อที่ไปตีอยู่นะ แล้วก็อึ๊บอ่าพอเป็นร่างสองเนี่ยก็คือเราจะเล็งที่เข่านะครับพอเราตีเข่าแตกเนี่ย มันจะมีจุดอ่อนอยู่ข้างในครับก็จะย้ำจุดอ่อนกันยาวๆต่อ แต่เหมือนว่าแก๊ง แก๊ง mark จุดอ่อนของ <laughs> ของที่ผมมาลงรอบนี้เนี่ยเขาจะเล็งแต่ขาเลยนะเขาไม่สนเข่าเข่าใดๆทั้งสิ้นแล้วนะเท่าที่เห็นเนี่ย เหมือนไม่เอาเลยว่าเหมือนไม่เอาแล้ว เรากดล็อกออกไปก่อนครับ วะ ไม่พ้นอันนี้โดนไปที ปึ๊บ โอเคไม่เอาเข่าก็ไม่เอาครับ เพื่อนไม่เอานะ ไม่เอาก็ไม่เอามัน ตีจุดอ่อนยังไงก็ดีที่สุดนะครับ โหบินรัวๆเลยเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ สตัน เหมือนมีคนยิงเข่านี้อยู่ อ่ะ ผมลองตีให้หน่อย อ้าว เล็งผิด กำ โอ้ ฮึบ มีอันตีอ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะใส่ดีไหม <laughs> อันนี้คืองงอยู่ คือที่เคยลงรอบก่อนๆ ครั้งก่อนๆ คือคนจะตีเข่าให้มันแตกนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดอ่อนหลังเข่า แต่นี่มาร์คมันก็ไปอยู่แต่ขา ผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะเจออย่างนี้ โอ้ย โดนแฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิดโพวกให้เพื่อนหน่อยครับ พยายาม ถ้าทำได้ก็พยายามดึงมาโกยเพื่อน แสงมาแล้ว มันขึ้น มันขึ้นแสง อืม แต่ยังทำให้แตกไม่ได้ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ กดล็อกก่อน โดนที เอ้ย เคาน์เตอร์ ปึ๊บ เคาน์เตอร์อีกที โอเค ทันไหม อืม ผมจบชุดไม่ทันครับ เมื่อกี้ถ้าจบชุดทันผมจะกดเคาน์เตอร์ได้ ข้อเสียของการเล่น Hunter ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเราโฟกัสที่ตอนที่มันปั่นๆหมุนๆเนี่ยมันแบบมัน cancel ยากนะครับ เหมือนตอนนี้ทีมจะเน้นทำ stun นะครับ ก็คืออัดไปที่จุด mark ทำ damage หนักๆ เพื่อที่ให้บอส stun นะครับ ตอนนี้เกรดบอสใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเอา ulti อัด ผมว่า เหมือนเซตนี้เนี่ยเพื่อนน่าจะประมาณนี้แล้วนะครับ เราต้องรู้แล้วว่าเพื่อนน่าจะประมาณนี้แล้ว <laughs> ยิงขาจนตายอ่ะทรงนี้ ทรงนี้น่าจะยิงยัดตีกันจนตายเลยนะ หาที่บินกันปึ๊บ โอ้ยกลางอากาศไปที มาแล้วฮึบ อันตีเลย อีกครั้งหนึ่งปึ๊บ เมื่อกี้แค่ stun นะครับ คราวนี้เกจหลอดใต้เลือดคือเป็นเกจเบรกอีกทีหนึ่งนะ อ่ามาร์กยังขึ้นตรงนี้อยู่นะครับ เขาแน่วแน่มากครับในการเอาจุดนี้ครับ ได้ ได้อะ เอาก็เอา เอาก็เอา <laughs> โดนวิธี เคาน์เตอร์ สับ โดนอยู่ ได้ไปหกร้อย อืม ผมเคาน์เตอร์ไม่ทันครับวันนี้ ฮึบ หลบไปที สำหรับ อ่า Hunter ถ้าเราอัพ skill มาเนี่ย การใช้ Photon Art เนี่ยมันเคาน์เตอร์ได้นะครับ ก็ถ้าเราเล็งแม่นๆนะ ระหว่างที่ชาร์จอยู่อ่ะ พอรู้จะโดนตีก็ปล่อยนะครับ มันจะไม่เจ็บนะ มันจะไม่เจ็บ <laughs> นอกจากการเคาน์เตอร์ปกตินะครับ ใช้ Photon Art เคาน์เตอร์ได้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เออ เราบิน ทำแบบนั้นได้อยู่ โอ๊ย อันนี้ไม่พ้น เอ๊ะ เออ เออ คือผมเห็นแล้วนะบางทีแต่มันไม่ทัน <laughs> โอ้ย ไอ้เส้นตะข่ายนี่ต้องหลบแฮะ ฮึบ เคาน์เตอร์ สับ มาอีกไหม บินยิงลำแสง ปึ๊บ เอช ฮึบ โอ้เมื่อกี้โดนเหรอนะ อืม อันนี้ก็โดน โอ้ผมโดนรัวๆเลย มีคนอันติ อืม เก็บเกตก่อน เก็บเกตก่อน มีคนพยายามจะล้อเข่าให้อยู่นะครับ แต่มันดูยากเย็นเหลือเกิน ดูยากเย็นเหลือเกิน เออ โอ้ยไม่ทันอีกแล้ว <coughs> ยาผมเหลือสามนะครับ ถ้ามันจะหมดจริงๆต้องไปเก็บนะ แต่ถ้ายังไม่หมดก็ใส่ไปก่อน ปึ๊บ ไม่รู้ว่าโดนเข่าหรือเปล่า ผมพยายามตีให้มันแบบเหมือนจะโดนเข่าอยู่นะ เหมือนเพื่อนพยายามล็อกเข่าอยู่ ปึ๊บ จุดอ่อน อิช ฮึบ อืม โดนสะบัดล้ม คอมโบหาย อันนี้ก็ล้มอีกที อึช ชาร์จ เสย เข่าแตกแล้ว เห็นว่าเข่าแตกแล้วนะครับ อ่า ปกติที่ผมลงรอบคนอื่นผมจะเห็นอย่างเงี้ยนะครับ คือพอเข่าแตกแล้วเนี่ยก็จะรุมยิงเข่ากันนะ จะรุมแบบตีเข่านะครับ เหมือนก็มีคนก้มหน้าก้มตาตีอยู่ ผมเอาด้วยได้ไหม พยายามล็อกอยู่ พยายามล็อกเป้าอยู่ เข่าซ้าย อึ๊บ เข่าซ้าย ล็อกไม่ติด เอ๊ะ อ่ะ บล็อกทัน ล็อกยากแฮะ เบรก ฮึบ ปั่นไปก่อนหนึ่งที แล้วก็อันติปาด เน้นๆ ลูกนี้ เฮ้ยต้องหลบก่อน ฮึบ ถือดาบครับ <coughs> บอสมีอาวุธหลายชิ้นนะครับ ลืมไปเลยบอสจะมีทั้งการใช้หมัดต่อย ใช้ดาบ อ่า เป็นดาบแทง แล้วก็เดี๋ยวมีเป็นปืนด้วยนะครับ โอเค เคลียร์ อือหือ สามดาวล้วนๆ สองสิ อึ๊บ อ่า แรดรอปไม่ออกเลย <coughs> แรดรอปไม่ออกเลย ปึ๊บ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ quest Urgent Quest อันนี้เนาะ ก็ดูไม่ได้ยากมากนะครับ ก็พยายามทำเกียร์มาให้ถึงแล้วกันนะ สำหรับใครที่เพิ่งเล่นเนาะ ก็ Urgent Quest เนี่ยใช้ไอตัว Battle Point เนี่ย หนึ่งหนึ่งแปดสี่ เนาะ ใช้ หนึ่งหนึ่งแปดสี่ นะครับ ก็แนะนำว่าอัพเกราะมาเยอะๆเนาะ อัพเกราะมาเยอะๆครับ เวลาโดนเนี่ยจะได้ไม่ค่อยเจ็บ สังเกตไหมผมโดนผมมาไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ อัพไอตัว <laughs> อัพในส่วนของ armor มาแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าทำไม่ได้ก็ถ้ามัน drop มาหรือมันเจอมาก็อัดเลือดมาด้วยก็ได้ นี่ผมกินอาหารที่มันได้ buff เลือดมาด้วยนะครับ buff เอา buff เลือดผสมมาด้วยประมาณ แปด เปอร์ เก้า เปอร์ ให้มีเลือดเยอะๆเนี่ยเราจะได้แบบไม่ต้องระวังตัวมากนะครับ จะได้ไม่วืบ ส่วนสำหรับสายยิงไกลรู้สึกว่าเลือดมันจะไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องใช้ step เอานะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทีคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ